ต่อไปเป็นวิธีคลิปนี้เป็นวิธีการวางสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ ก่อนอื่นเราก็หาระดับ ห้องน้ำก่อนใช่ไหมช่าง
ครับผม
หาระดับห้องน้ำเพื่อที่จะเทพื้นห้องน้ำแล้วก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วค่อยวางสุขภัณฑ์ทีหลังเนาะ
ครับครับ
ถ้า คลิปนี้ออกไปนี่เจ้าดังระเบิดแล้วเจ้า <laughs> ช่างชุดนี้ดังระเบิดเถิดเทิงแล้วนี่
พี่แล้ว ห้องน้ำ
บุญอันนี้สองของบุญ
พระเจ้าว่าใส่ให้ผมก็ หัวส่วน ก็ใส่อยู่บ่ ผมจะเอาไปเฮ็ดของผมกันผมมีหมอง ทายสนุก
เพิ่นสิติดตั้งอยู่เดี๋ยวนี้
บ่ วัน เจ้ามีจักหัว หัวเดียวนี่บ่
มีหัวเดียวนี่ข้างอยู่ข้อนี่
หัวสวมพุ่นดอก
สิตัดไปก็ตัดเอาโลดนี่หัวเดียวนี่ละข้างอยู่ข้อนี่ ว่าเพิ่นหัวสวงมีหลายหัวอยู่แล้วอยู่ร้านค้าพ่อคุณ
มาอาจารย์เอาปูนมา
โอ้ยร้านค้า
ปูนมาผมนะอาจารย์
ฮะ
ปูน บอกให้ปูนมาเลย
ท่อระบายบ่สูงแน่นอนนะ
ระบายตัวนี้บ่ครับ
แม่น
บ่ครับบ่สูงเดี๋ยวก็สิได้ตัดลงเพื่อเราครับการคือว่าเขาติดไว้เพื่อว่า บ่ให้ปูนเข้าแล้วก็บ่ให้ขี้ฝุ่นลง ครับเพื่อว่าปูนเข้าขี้ฝุ่นลงก็คือว่าเดี๋ยวมันเกิดฝุ่นตามได้ เลยลงทุนเวลา50เปิดกว่ามันก็ตัดลง
บัดนี้เขาก็ใส่รวงผึ้งเข้าไปใช่ไหม
ครับผม
มีท่อระบายอากาศด้วย
แล้วเม็ดปูนเซลล์ตรงนี้
นี่ไง ใส่ท่อระบายอากาศแล้วก็ใส่ท่อระบายน้ำทิ้ง
40
ระบบการวางท่อ
เอ้ย
ออกซิเจนหมุนเวียน
เอาปูน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็น โอเค35
หมดแล้วเดี๋ยวรออีกก่อน มันละปูน
ฮะ คุณเบิดบ่
เออเอาตีอยู่
เอาไส้ซอยเขาเลยเด้ออาจารย์จะเข้าห้องเดี๋ยวแบบนั่นแหละแป๊บเดียว
เออ เอาใส่เข้ามาอีกพี่บ่
บ่เขาซอยเขาฮะ
ได้ยากนะเขานักเอวเองบ่ได้ยาก
ครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็แล้วละ
ไปจักฟัง
ปูนออกมา
เราปูนเฮาอีกจักฟัง
มันสิปองว่ะ
โอ้ เอ๊ะ ตัวนั้นมันตีบ่ได้เลย
ทำไมมันมีหลายท่อแท้ละช่าง
มันเป็นท่อ ระบายของตัวเก่านั่นก็มีครับ แล้วก็มีท่อน้ำประปาแล้วก็เป็นท่อระบายท่อส้วมครับ ท่อชักโครก
ท่อระบายท่อส้วมหมายถึงระบบของออกซิเจนหมุนเวียนใช่ไหม
ครับผม ครับ
อ๋อ ท่อระบายอากาศเข้ามาในห้องน้ำจะทำให้ห้องน้ำไม่มีกลิ่นอับ ถูกต้อง
ครับ
ส่วนอีกท่อนั้นก็จะเป็นท่อระบายน้ำทิ้ง
ครับ ห้องน้ำ
ห้องน้ำสมัยประยุกต์
ครับ
ใช้ร่วมกับสมัยเก่า
แต่ว่าก็ถือว่าดีเด้อสูตรนี้ มันเป็นน้ำที่เราสะอาด น้ำบ่สกปรกออกสู่คืนธรรมชาติ
คืนความบริสุทธิ์ให้กับธรรมชาติ
ครับ
มนุษย์เรานี่สร้างความสกปรกให้กับธรรมชาติเยอะใช่ไหม
ครับผมถูกต้องครับ
เสร็จแล้วเราก็ตอบแทนบุญคุณ ธรรมชาติด้วยการคืนความบริสุทธิ์ให้ถึงแม้ไม่ได้ 100% เราก็ยังดีกว่าไม่ทำเลย
ไม่ทำครับผมถูกต้องครับ บ่ว่าจะกินบ่ว่าแต่น้ำครับ
กลิ่นก็ทำให้บริสุทธิ์มันจะดูด ออกซิเจนเข้ามาในห้องน้ำ
ครับจาก มันคือ ทำกินก็เป็นพวกไอ้ถ่าน ส่วนไอ้ทรายมันก็ทำให้น้ำเราสะอาดที่นำสู่ออกไปครับ
ถ่านเป็นตัวดับกลิ่นเป็น
ครับ
ตัวปรับอากาศ ตัวปรับอากาศให้อากาศ ให้สิ่งแวดล้อมบริสุทธิ์ดีขึ้น
ครับ
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตอนวาง สุขภัณฑ์จะถ่าย
ครับ
อีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับครับครับ